สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ boon คนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับน้องต้นมันนะครับ แล้วก็เจนชัยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ผมก็จะมาหาท่านอาจารย์นะครับของน้องต้นมันนะครับ ที่อยู่ตรง จุดที่น้องต้นมันเคยอยู่เก่านะครับ ผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ ว่า ยังไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตาของพระอาจารย์ของน้องต้นมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเค หากชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ไป
โอเค ไปยัง
ไป
ไปเลยครับ ไปครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็มาใกล้ถึงที่จุดที่อยู่ของ พระอาจารย์แล้วนะครับ หรือว่าอาจารย์ของน้องต้นมันแล้วนะครับเออเจนชัยครับ
ครับ
เอ่อเอ่ออาจารย์ของน้องต้นมันเนี่ยมี หน้าตาเป็นยังไงครับ แล้วก็
อาจารย์ของน้องต้นมันนี่คือถ้าบอกบอกบอกเลยนะ
อืม
เราเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเลยนะครับชม
ยังไม่เคยเห็นหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าท่านเนี่ยไม่ยอมคุยกับเรา
อ๋อ
อาจจะเป็นเพราะว่าท่านเนี่ยอาจจะ
กำลังอยู่ในช่วงแบบบำเพ็ญภาวนาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ แบบไม่อยากคุยกับใครเลยมานี้นะครับ
อืม
ก็ใครมาเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็จะไม่คุยกับใครเลย นะ แต่ว่าอาจจะได้คุยกับน้องต้นมัน
ก็จะนั่งอยู่ในถ้ำแล้วก็คุยกับน้องต้นมันอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับท่านผู้ชม
อ๋อ
นะเพราะว่าอาจารย์นี่ก็ไม่อยากให้เรารู้จักมากสักเท่าไหร่นะที่บอกว่า แต่เมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยจุดไฟแรงไป
ครับ ก็พระอาจารย์นี้แบบ อาจารย์ของน้องต้นมันนี้น่าจะเก่งมากนะเพราะว่า
ใช่ครับ
สอนคาถาอะไรให้น้องต้นมันหลายอย่างเลยนะ
ใช่ครับ
ทั้งคาถาคาถาปราบสมิงอะไรด้วยนะครับ
ใช่
น้องต้นมันถึงได้เอาตัวรอดในป่าได้นะพี่พี่
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปหากันนะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ น้องต้นมันก็ไปแล้วนะครับ
ไปกันเลย
เมื่อกี้นั่งอยู่แล้วก็เดินไปแล้วนะพี่พี่
ประมาณถึงนี่แล้วนะครับ
นี่ครับ
อันนี้เราจะน่าจะย้ายเลยนะครับนะ
ก็รอบที่แล้วที่ผมมานะพี่พี่ ผมมาตั้งแคมป์ตรงนี้นะแล้วก็ย่างไก่กินนะครับ
เพื่อ จะมา
ก็เจอคนป่านะแต่ไม่เจออาจารย์ของน้องต้นมันนะ
แก้
รอบนี้มากับเจนชัยนะเจนชัยบอกว่า
เราจะมาคนเดียวแล้วนะเพราะว่า
เจอพระเออเจออาจารย์ของน้องต้นมันอยู่นะครับเฮ้ย
เพราะว่าเรารู้คนเดียวนะ
ต้นมันไหว้นะพี่พี่ เฮ้ยเฮ้ยมีอาจารย์ของน้องต้นมันอยู่จริงๆด้วยครับพี่พี่ แต่รอบที่แล้วผมมาผมไม่เจอนะ
อาจารย์ของต้นมันนะทำพิธีนะครับชม เหมือนแบบว่าวันนี้ อาจารย์ของน้องต้นมันเนี่ยน่าจะ ทำให้วิชาของตัวเองเนี่ยแสงขึ้นนะครับ
อืม
ต้นมันเดินเข้าไปนะครับ โดยที่ไม่ ไม่กลัวให้อ่า อันนี้หายอันนี้ดับนะครับชมเทียนนะ
เขาจะไม่ให้ใครเข้าไปนะครับ เข้าไปได้แค่ น้องต้นมันคนเดียวนะพี่พี่
พนมมือบริกาคาถานะครับท่านผู้ชม
แล้วเราจะเข้าไปใกล้นี่เขาจะไล่ออกเลยนะครับ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
เนี่ย
ไม่รู้ว่าอาจารย์จะให้วิชาของน้องต้นมาเพิ่มนะครับ
ผมต้องอยู่ไกลๆนะ อืม
จะจะให้วิชาของน้องต้นมาเพิ่มนะครับ โดยที่การ อ่า แบบเหมือนสะกด คาถาในใจเพื่อแบ่งให้น้องต้นมันให้วิชาของน้องต้นมันเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะท่านผู้ชม นะ โดยที่การใช้เทียนล้อมรอบท่านผู้ชม สังเกตนะครับลมเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับแต่เทียนนะไม่ดับนะท่านผู้ชม นี่ดูดิ
ใช่ ลมแรงมากเลยดิ
ใช่ลมแรงมากท่านผู้ชม
แต่เทียนไม่ดับนะพี่พี่ คือผมมาผมยังไม่เคยเจอนะ
ดูนะครับ ลมแรงมากๆเลยนะครับ ดู
ฮะ
สังเกตจากตรงนู้นดิ
เฮ้ยน้องต้นมาทำอะไรไม่รู้นะ แสงมันเข้าอ่ะ
บริการคาถาแบบเหมือนสะกดจิตกันนะ
อืม
แต่ว่าให้น้องต้นมันเนี่ยให้วิชาตัวเองแกร่งขึ้น นะท่านผู้ชมนะ พี่ท่านผู้ชมดูนะเขาจะ ทำอะไรกันต่อนะครับ นะท่านผู้ชม
นั่งพนมมือใหญ่เลยนะว่า
ท่านผู้ชมมือแบบ แบบ
อันนี้ก็
แบบด้วยอาจารย์กระซิบอะนะ
อืม
แบบว่าแบ่งวิชาดูดิท่านผู้ชม จับหัวน้องต้นมันแล้วนะครับ ดูดิ เหมือนแบบสืบทอดวิชาให้น้องต้นมันท่านผู้ชม
ใช่
เบาๆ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 เราจะไม่รบกวนสมาธิท่านนะ
เงียบ
เงียบเลยนะครับท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แล้ว เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ
ใช่เขาอยู่ตั้งนานแล้ว
เหรอ
เพราะว่าน้องต้นมันนะมาอยู่กับเรานานไง แต่ก็แปลกใจนะที่น้องต้นมันนะอยู่ในป่าคนเดียวได้นะ
อ๋อ อืม
เพราะว่ามีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยแบบดูแลตัวเองได้นะท่านผู้ชม
อ๋อ
คือน้องต้นไม้กำลังเขียนอักขระนะครับเหมือนแบบเขาคุยกันตาม แบบภาษา อักขระ เขาจะไม่พูดอะไรเลยนะ
อืมใช่ดูดิ
มีแต่เราเนี่ยพูดมากใช่ป่ะพี่บู เบาๆนะท่านผู้ชม
เขียนอะไรไม่รู้เต็มเลยอะ
เหมือนแบบว่ามันจะแปลว่าไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม
ลมนิ่งไปแล้วเจนชัยดูดิ
เห็นไหม
เมื่อกี้ลมยังแรงอยู่เลยอะไม่
อาจารย์ให้ทำอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหม
ไม่มีลมเลยอะ เสียงนกก็เงียบเลยอะ
แต่แต่ทำพิธีมาเสียงนกเงียบกริบเลยท่านผู้ชม
แสดง ใช่ดูดิ แสดงว่าที่ผมมารอบที่แล้วนะ อาจารย์ของน้องต้นมันไม่อยู่นะครับ
แต่ทำพิธีมาเสียงเงียบกริบเลย
เพราะเสียงนกแบบดังมากเลย
ใบไม้ก็ไม่ดิ้นแล้วนะครับ
มาวันนี้ไม่ไม่มียินได้ยินเสียงนกแบบดังๆเลยนะพี่พี่ เมื่อกี้ลมก็ยังแรงอยู่นะครับแต่ตอนนี้ลมแบบ
ดูดิ
แบบเงียบไปแล้วนะครับพี่พี่ดู
ทำพิธีเนี่ยลมนิ่งกริบเลยนะครับ
โอ้ ลมนิ่งไปแล้วครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมท่านผู้ชม นะครับ
ก็ผมก็
อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมนะ
ยังไม่เคยเจอนะครับนี่ครับน้องต้นมันทำอะไรไม่รู้นะพี่พี่
บูน
ดูดิ
บูน
ฮะ
เข้าไป
เขาไม่ให้เข้าไม่ใช่หรอ
ไม่รู้
ดูดิ
เสียงอะไรก็ไม่รู้
เออเขาไม่ให้เข้าไม่ใช่หรอ เฮ้ยน้องต้นมันทำอะไรไม่รู้ด้วย น่าจะทำคาถาอะไรสักอย่าง
นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเขาจะทำพิธีอะไรต่อก็ไม่รู้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลย
เมื่อกี้น้องต้นมันถือมีดขึ้นมาด้วย
นะท่านผู้ชม ใช่ ถึงมีแล้วนะท่านผู้ชม อาจารย์เนี่ยดูผอมมากๆเลย
อืม
เสียงอะไรวะ
เนาะ ดูผอมเนาะ ดูดิ
เขาหยอดเทียน เอาเทียนหยอดไปในมีดนะท่านผู้ชมเพื่อให้เกิดแบบมีคาถาอาคมนะท่านผู้ชม นะ
อืม
พี่บูเห็นชัดปะ
ใช่ใช่
เห็นไหมท่านผู้ชม เขาจะเอามีดใส่นี้นะครับ เอาเทียนใส่ในมีด
ดูน้องต้นมันแบบ
ให้แบบเป็นคาถาอาคมนะ
หน้าตาแบบขึงขังมากเลยดิ
ใช่ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยให้วิชานะ
นี่อาจารย์น้องต้นมันนี่มาจากพม่าเหรอ
ใช่
อ๋อมาจากต่าง
เพราะว่าอาจารย์พม่าเนี่ยมีวิชาแกร่งมากท่านผู้ชม
ใช่ใช่บางโอ้โหแบบบางคนนี่แบบ
เทียนไม่ดับแล้วไม่ดับเลยทั้งที่แบบ
อืม อืม
ลมแรงนะ
ใช่
เบาๆเขาจะทำอะไรต่อ
ดูดิ กำลังลงเวท กำลัง
ลงอาคม
ลงอาคมอยู่นะ
ก็แบบเวทมนต์อย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้น้องต้นมาไม่ร้อนมือเลยท่านผู้ชมดูดิ
ดู ปาก น้องต้นมันแบบมุมมิบมุมมิบอะไรกันไม่รู้อะ
เหมือนน้องต้นมาจะของขึ้นเหรอท่านผู้ชม เพราะว่าวิชาที่อาจารย์ให้แรงไปนะครับ
อืม
ใช่ไหมพี่
เสร็จแล้วอุ้ย
อาจารย์เป่าเทียนดับเลยท่านผู้ชม น่าอาจารย์ดูดิ
เฮ้ยมือสั่นเลยอะ
มือสั่นเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ มือน้องต้นมันเนี่ยสั่นเลยนะครับ
เออ
เพราะว่า
โอ้
เราอาจจะไม่ได้คิดว่ามือมีจะร้อนนะพี่ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าวิชาเนี่ยแรงไปนะครับ เหมือนเขากำลังพูดคุยกับทางจิตนะท่านผู้ชม ไม่รู้นะต้องมาจะทำอะไรเปล่า
เก็บเก็บมีดแล้ว
วางมีดไว้ข้างๆนะครับ
เหมือนจะลงอาคมที่ตัวน้องต้นมันต่อนะดูดิ
ใช่น่าจะลง อาคมที่วิชาน้องต้นมันต่อนะ
นี่ ผมไม่เคยรู้เลยนะว่าน้องต้นมันมีวิชาแบบ
ใช่
เก่งๆแบบนี้นะพี่พี่
น้องต้นไม้กำลังอ่าบอก กำลังได้รับ อ่าอาคมจากอาจารย์นะครับชม ท่านบรมาจารย์นี่ก็คือแบบ
อืมดูแบบ
เป็นท่านคนหนึ่งที่มีมีวิชานะ
นั่งนิ่งเลยอะ
นั่งนิ่งเลยนะครับชมไม่รู้ว่าเขาจะ
อืม
คุยอะไรกันต่อนะครับ
โอ้อาจารย์แบบนิ่งเลยดูดิ
ใช่ ก็คือน่าจะหยุดถึงเดียเทียนนะดับเลยนะท่านผู้ชมผมว่านะ
เฮ้ย
ถ้าเทียนไม่ดับนะพิธีจะไม่ จะไม่ปิดนะท่านผู้ชม
เขาทำอะไรอะ
พนมมือแบบเหมือนให้เกียรติกัน นะเหมือน
อ๋อ
ตามความเชื่อส่วนบุคคลก็คือแบบเมื่อศึกกับอาจารย์ลากันแล้วเขาจะพนมมือลากันนะ
อ๋อ
ดูดิท่านผู้ชม
น้องต้นมันจะออกมาแล้วเจนชัย
น้องต้นมาจะออกมาแล้ว
หลบก่อนหลบก่อน
โดยการเอามีดหมอออกมาด้วยนะท่านผู้ชม
เฮ้ย
เราเป่าเทียมนะครับเพราะว่าจบพิธีแล้วนะท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ เราเป่าให้ครบทุกทุกทุกอันเลยนะครับ
อืม
นี่ตอนแรกเป่านะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ตอนแรกเป่าทีละอันด้วยตอนนี้จบพิธีแล้วนะครับ
เราไม่รู้เหมือนกันนะคือ พิธีอะไรดูดิ หลังจบพิธีดูเจนชัย
มา
ลมมาเลยอะ
พอจบพิธีปุ๊บลงมาเลยท่านผู้ชม นะอากาศเย็นเลย
ลมมาเลยครับพี่
นะ
นี่ครับ ไหนขอดูมีดที่น้องต้นมันถือมาหน่อยดิ
เฮ้ย มีเทียเจ็ดหยดที่อยู่ท่านผู้ชม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบก็คือแบบนี้ มีอักขระโดยจะเป็นแบบ
อืม
อาคมสิบ ประมาณนี้ป่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม ดูดิ
ในน้องต้นไม้ก็จะมีพวกพระใส่นะท่านผู้ชม ตอนนี้นะท่านก็อยู่ในถ้ำนะ
ท่านนั่งนิ่งเลยนะ
ท่านบอกว่าอะไร จุดไฟได้ไหม จุดไฟไม่ได้ด้วยท่านผู้ชม เพราะว่าเหมือนแบบ เดี๋ยว เราจะเอาพวกน้ำพวกขนมนะไปให้ฝากให้อาจารย์นะอาจารย์ด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่า การที่เราทำพิธีพวกนี้จะกินเจเหมือนแบบจะกินอะไรไม่ได้เลยนะครับวันนี้นะเพราะว่าอาจารย์อยู่ในช่วงที่ทำพิธีนะท่านผู้ชมก็คือแบบจะไม่ต้องกินอะไรเลยน้ำก็ไม่ต้องกิน นะครับผมขนมก็ไม่ต้องกินนะครับเพราะว่าอาจารย์ทำพิธีใช่ปะ
โอ้
เพราะว่าเวลาทำพิธีนะเอาเชิญซีน้องเมย์ก็ น้องบอกว่าเวลาทำพิธีนะ
อ๋อเขาจะ
อาจารย์นะไม่สามารถกินอะไรได้
ไม่กินอะไรเลยใช่ไหม
เพราะว่าถ้ากินนะอาคมจะไม่แข็งแรง
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเราจะฝาก
อ๋อ
อาหารให้กับท่านนะครับผม
เออใช่
ให้น้องต้นมันนะผ่านน้องต้นมันนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราจะฝาก อาหารไว้นะครับ
นะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว
ก็
เอาขนมจากกระเป๋าก่อนนะครับผมนะ
นะ
ต้องผ่านหาน้องต้นมัน
เมื่อสักครู่นี้เราก็เตรียมของนะครับนี่ครับ
จะเป็นน้ำ สะอาดนะครับแล้วก็อาหารแห้งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้น้องต้นมันเนี่ยเข้าไปให้นะครับ
เจนชัยก็มีน้ำมีอะไรมาให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการขอขมานะ โอ้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะถือกล้องให้เจนชัยนะครับ เพราะว่าเมื่อรอบที่แล้วนะเจนชัยไป แบบ ก่อไฟข้างหน้านะ
เราจะต้องศึกษาว่าเขาใช้พิธีอะไรกันนะ
อืม
แต่เมื่อวานนะผมจุดไฟตัวนี้นะผิดมากๆเลยนะถ่ายให้มันร้อน
ดูดิ
พนมมือเราท่านผู้ชม
พนมมือใหญ่เลยครับ ก็คือ
เหมือนเป็นการขอบคุณอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็แบบให้พรอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม อืม
นะตามภาษา อาอาจารย์ของน้องต้นมันนะท่านผู้ชม แล้วเขาจะทำอะไรต่อท่านผู้ชมดูดิ
อ๋อ
ลูก
เขาบอกให้
อ๋อน้องบอกว่ากลับได้แล้ว
อ๋อให้กลับได้แล้วใช่ไหม
ใช่เหมือนแบบว่าอาจารย์จะทำพิธีต่อ
อืม
นะท่านผู้ชม
โอเค
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะกลับกันนะครับพี่ๆอืม
เหมือนแบบเขาคุยกันรู้เรื่องนะ แต่เราก็ดูเราก็รู้เรื่องเหมือนกันนะท่านผู้ชม
ใช่
ให้กลับไวด้วย
อ๋อ กลับเร็วๆนะครับ
ไป
ไป เออแล้วน้องต้นมันไม่กลับเหรอหรือว่า
กลับกลับน่าจะคุยกับอาจารย์แป๊บหนึ่ง
อ๋อน่าจะอยู่คุยกับอาจารย์ก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมวันนี้ผมกะว่าผมจะผมเนี่ยจะมาให้ทำกับข้าวโดยที่การจะเอาไฟเนี่ยออกมาข้างหน้านะครับหรือว่าตรงนี้เลยนะครับชม
อืม
แต่ว่าเนื่องด้วยว่าอาจารย์เป็นเป็นอ่าช่วงที่ดวงจันทร์เนี่ยกำลังเต็มนะครับโดยต้องทำพิธีก่อนนะท่านผู้ชม
อืม
น่าจะต้องทำพิธีช่วงอ่าก่อนดวงดวงจันทร์นะเต็มแล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยเต็มตัวหัวเลยนะครับชมเขาเรียกว่าอะไรนะจ๊ะ
เออพระจันทร์เต็มดวงเหรอ
เวลาเออพระอาจารย์เต็มดวงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
ค่ำ
สิบห้าค่ำ
สิบห้าค่ำ
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าคนไทยเขาเรียกยังไงนะ
ใช่ อืมโอเค
นะครับผู้ชมแต่ว่าเมื่อแบบอันน้องต้นมันให้เรารีบรีบออกจากถ้ำนะเพราะว่า
เขาก็กำลัง อืม กำลังคุยอยู่นะ
อ่าเหมือนแบบเราพูดเยอะไป
ใช่
แล้วก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ย หนูหูนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม
อืม
นะ
เฮ้ยจุด
พอกลับปุ๊บน้องต้นมันรีบรีบจุดเทียนเลยนะท่านผู้ชม
จุดเทียนทำอะไรอีกไม่รู้นะครับพี่พี่
เห็นไหม
โอเคไป เดี๋ยวเราจะออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปรอน้องต้นมัน
ข้างหน้านะครับพี่พี่ก็ เมื่อผมมาผมยังไม่เคยเจอนะรอบนี้ผมก็มาเฮ้ยมันรู้สึกว่าเหมือนแบบน้องต้นไม้แบบเปลี่ยนไปมากๆเลยนะพี่พี่
น้องต้นมันก็จะทำการจุด
ดู
เทียนให้อาจารย์ต่อครับ
ก็คือ ยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับในว่าน้องต้นไม้แบบ มีเวทมนต์คาถาเออมีคาถาอะไรประมาณนี้นะ
นี่คือการจุดการจุดเทียนของน้องต้นมัน
โอเค
โดยการจะใช้
นี่เริ่มจุดเทียนกันอีกแล้วนะครับ
อะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชมใช้ไฟหรือเปล่า
น้องต้นมันเริ่มจุดเทียนทำอะไรอีกไม่รู้นะพี่พี่ ดูดิ
เหมือนแบบอาจารย์อยู่ในถ้ำแบบเขาอยู่อยู่ได้ทั้งวันเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ดูดิ น่าจะทำอะไรอีกนะครับ เขาน่าจะแบบไม่อยากให้ใครรู้นะ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะออกจากตรงนี้ก่อนนะครับพี่พี่ไป
อ่ะพี่นี่เราก็ถือมีดให้น้องต้นมันนะครับ
อันนี้เป็นมีด ไปครับพี่พี่ครับ
เดี๋ยวเราจะแอบดูเงียบๆนะ เขาไล่เราไปแล้วแต่เราก็ถึงจะแอบดูเขานะครับผู้ชม
ใช่ ฮะ
ให้รีบกลับเลย
บอกให้รีบกลับเลยเหรอ
ใช่ เหมือนแบบว่าจะอาจจะเป็นความลับอย่างหนึ่งที่
อืม
อาจารย์น้องต้นมันเนี่ยไม่อยากให้เรารู้นะท่านผู้ชม
โอเคก็คือเมื่อกี้เนี่ยครับเขาบอกให้รีบกลับเลยนะครับ
ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไปก็ ก็เดี๋ยวผมจะออกจากป่าตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ารอบหลังผมก็จะไม่มาแล้วนะครับถ้าเกิดไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเนาะผมรู้สึกว่าตรงนี้มันอันตรายมากๆเลยนะครับพี่ๆ
อันตรายอันตราย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาอาจจะทำวิชาใส่เราหรือเปล่า
แล้วก็ตรงนี้มีจุดที่แบบ เป็นเวทมนต์หรือว่าเออเป็นเวทมนต์หรือว่าเป็นคาถาอะไรตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆโอเคนี่ตอนนี้ก็น้องต้นมันก็
น้องต้นมันได้ออกมาแล้วนะชมนะ
นี่น้องต้นมันก็ออกมาแล้วนะครับก็
พอออกมาก็ต้องพนมมือไหว้ก่อนนะท่านผู้ชม
อืมดู
นะเสร็จแล้วนะครับ
โอเค ไปน้องต้นมันบอกให้รีบกลับนะครับ
ยู ไว้เอา
อ๋อ
เออ อาจารย์อาจารย์ริริอุเอ อาจารย์ริอูเลโอ อ๋อ
อ๋อ
ก็คือว่าน้องต้นมันบอกว่าอาจารย์บอกว่าให้เอาไปก่อนเพราะว่าอาจารย์จะทำพิธีกันต่อนะท่านผู้ชม
จะนั่ง สมาธิต่อนะ
ใช่นี่นะครับ
โอเคไปเจนชัย
มาลิ
ไปรีบไปสวัสดีครับ